ครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอบคอมเมนต์นี้หน่อยนะครับ มีขอเรื่องพี่สุขมาเยอะมากเลยนะครับอืมเดี๋ยวผมผมเล่าเท่าที่ผมทราบนะครับอืมผมก็ไม่ค่อยรู้มากเท่าไหร่นะครับอืมเรื่องพี่สุขพี่สุขนี่เป็นคนสุราษฎร์นะครับ ตอนนั้นเข้าไปคดีฆ่านะครับ รู้สึกว่าจะเอ่อยิงเขาไปสามสามคนนะครับ ตอนนั้นรู้สึกพี่สุขจะโดนจะโดนลุมอะไรประมาณนี้นะครับพี่สุขก็เลยเลยยิงไปนะครับ เห็นว่าสามคนอ่าเข้าไปบางขวางนะครับ ตัดสินไปประหารชีวิตนะครับ เข้าไปเข้าไปแล้วแล้วทีนี้พี่สุขน่าจะรับงานเป็นตามูนะครับ สมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนเลยนะครับ อืมแล้วทีนี้เอ่อพี่สุขก็โดนย้ายไปขังเอ่อแดนสิบนะครับ ที่บางขวาง แล้วแล้วทีนี้ไปเจอพี่แกะนะพี่แกะน่าจะตอนนั้นน่าจะมาแก้อีกฝั่งนะครับ มาแก้พี่สุขนะครับมาอีกฝั่งหนึ่งเท่าที่ผมทราบนะครับ แต่ไม่ได้แก้นะไม่ได้แก้แล้วไม่รู้ไปเคลียร์อีท่าไหนนะครับ กลายมาเป็นเพื่อนรักกันนะครับ ระหว่างพี่สุขกับพี่แกะปูดำนะครับ อืม แล้วทีนี้ก็ผมย้ายมากองเปรมผมมาจากพิเศษกรุงเทพย้ายมากองเปรมมาเจอพี่สุขกับพี่แกะนะครับ ก็อยู่ด้วยกันแล้วนะครับ พี่พงษ์นี่หลวงแวกเนี่ยคนใต้เยอะนะครับ ตอนนั้นที่กองเปรมแดนสองนะครับ ก็อยู่ด้วยกันนะครับ อืมแล้วทีนี้พี่พงษ์โดนย้ายพี่สุขพี่พงษ์โดนย้ายไปบางขวาง พี่สุขโดนย้ายไปอ่าสงขลาตอนนั้นนะครับ พี่สุขก็ลงมาอยู่สงขลานะครับ พี่พงษ์ย้ายคนใต้ย้ายเยอะนะครับ ตอนนั้นเอ่อตัวประหารนะครับ แล้วผมก็อ่าดูแลสายใต้ต่อนะครับ ตอนนั้นกองเปรมแดนสองนะครับอืมพี่สุขเป็นคนนิ่งๆนะครับ แต่อารมณ์ร้อนนะครับ อารมณ์ร้อนถ้าเกิดมีมีปัญหาอะไรอย่างนี้นะครับ อารมณ์จะร้อนนะครับ พี่สุขรักพวกรักน้องนะครับ ไม่ว่าเด็กเด็กในบ้านจะอยู่จังหวัดไหนนะครับ พี่สุขรักเหมือนกันหมดเลยนะครับ รักเท่ากันนะครับ พี่สุขมีบุญคุณกับผมนะครับ มีบุญคุณกับผมเยอะเหมือนกันพี่สุขนะครับ อืม ตอนนี้ปล่อยออกมาแล้วนะครับ แต่ไม่ไม่แน่ใจไปอยู่ที่ไหนนะเพราะผมขาดการติดต่อไปนานเลยนะครับ ติดต่อไม่ได้เลยนะครับ นั่นเลยครับพี่สุขสุดยอดนะครับอ่าเขามีเหตุผลนะครับ มีเหตุผลตอนอยู่ข้างในนะครับ อืมนั่นแหละครับ ผมรู้ก็ประมาณนี้นะครับเอ่อแล้ว ไม่แน่ใจนะครับ ที่ว่าเป็นข่าวเป็นข่าวผมก็ไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ ไม่ยังไม่ชัดนะครับอ่าโอเคนะครับ ผมรู้แค่คร่าวๆนะครับ ประวัติพี่สุขนะครับ แต่สุดยอดครับวันนี้เชื่อผมสุสุราษฎร์นะครับ ครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ